ถ้าสนใจ
อืม
จะทำยังไง
อืม
ก็คือความจริงแล้วเนี่ยมันเป็นสเกลที่เกิดขึ้นในกลุ่มสมาชิก ที่รู้จักคุ้นเคยกัน
อืม
มันควรเริ่มจากเพื่อนบ้านช่วยเพื่อนบ้านก่อน ตอนนี้แม้ว่าบางประเทศเช่นสิงคโปร์เนี่ยทำเป็นเขาเรียก virtual ใช่ไหมพี่ ที่แบบอาจจะไม่รู้จักกัน
อืม
แล้วก็สะสมแล้วก็เทรดกันในในในแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ
อืม
อันนั้นเนี่ยเราในประเทศไทยนะคะยังมีความกังวลส่วนนั้นอยู่ เนื่องจากบริการหลายส่วนเป็นบริการที่เข้าไปในที่ส่วนบุคคล แล้วก็สัมผัสใกล้ชิด
อืมอืม
เรากำลังให้ ที ดี อาร์ ไอ ประเมินระบบประกันความเสี่ยง ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นจากการไปให้บริการใกล้ชิดนั้นอยู่นะคะ ในอังกฤษเนี่ยมีการทำประกันก่อน
อืม
แต่บนเงื่อนไขว่าสมาชิกเนี่ยเซ็นยินยอมนะคะว่า ยอมรับว่าคนที่จะมาให้บริการกับคุณนั้นไม่ใช่มืออาชีพ มีโอกาสทำผิดพลาด
อืม อืมอืม
เช่น กระเบื้องในห้องน้ำแตกอันนึงเขาอาจจะต้องทุบอันข้างๆ แล้วเกิดมันร้าวเต็มไปหมดในอ่างน้ำอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
แล้วคุณจะไปฟ้องเขาเหรอ
อืม
เพราะว่าเขาเขาเขาทำอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นมันจะมีระบบประกันเข้ามา support ทั้งคุ้มครองคนที่ไปให้บริการ หรือคนที่ไปฝากธนาคาร หรือกับคนที่ถอนก็คือคนที่รับบริการค่ะ เพราะฉะนั้นระบบประกันในประเทศไทยเนี่ยกำลังดีลอยู่นะคะ ว่าอาจจะเป็นประกันแบบเปิดปิด ของไทยวิวัฒน์แบบคล้ายๆอย่างนั้นหรือเปล่าเช่นเพราะว่าการคุ้มครองนี้มันจะเกิดขึ้นต่อเมื่อไปทำกิจกรรม
อืม
ต่างๆเท่านั้น มันจะไม่ได้คุ้มครองชีวิตและอื่นๆอะไรทำนองนี้เป็นต้นนะคะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้น การการดูแลในส่วนนั้นเนี่ยอาจจะยังคงตั้งคำถามอยู่ การเริ่ม
ครับ
ทำเนี่ย ก็ต้อง เอาคนที่รู้จักคุ้นเคยกันก่อน อันนั้นถ้าให้แนะนำนะคะก็คือในชุมชนใน
อ๋อ ครับ
community ที่สามารถจะรู้จักกันหมด สามารถเช็คประวัติกันได้นะคะ ว่าคนนี้ไม่เคย ก่อคดีความรุนแรงหรืออื่นๆอะไรทำนองนี้ค่ะ
อืมอืม
ก็จะเริ่มจากเล็กไปหาใหญ่ค่ะเพราะฉะนั้น
โอเค ตรงนั้นก่อน
ถ้าเริ่มเนี่ยเราก็มีคำแนะนำอยู่ว่าถ้าสนใจ จะนำแนวคิดนี้ไปใช้ในชุมชนของท่านเนี่ยจะทำอย่างไรค่ะ
โอเค